นี่ครับ พัดลมไอน้ำ พัดลมไอน้ำเสียบไฟและทำงานตลอดเลย เดี๋ยวต้องมารื้อดูครับว่าซ่อมได้หรือเปล่า หรือจะเปลี่ยนบอร์ดทั้งหมด hatari นี่สวิงมอเตอร์ นี่ครับ ไอตัวพวกนี้แหละ มันจะต้องเสียสักตัวหนึ่ง เพราะตัวนี้เป็นตัวควบคุมพัดลม พัดลมเราถอดออกแล้ว เดี๋ยวลองดูดิ ปุ่มอื่นใช้ได้ไหม ปิด timer คู Timer ปิด สวิงใช้ไม่ได้ speed ใช้ไม่ได้ ปิด สวิง ปิด ปิด เกียร์2กับเทอร์โบใช้ไม่ได้ เกียร์1เกียร์ต่ำใช้ได้ เกียร์2ใช้ไม่ได้ เกียร์3ใช้ได้ดูครับ อันนี้สวิตช์อันนี้ speed ฮะ1 3เทอร์โบใช้ไม่ได้ นี่ 3 1อันนี้เกียร์1เกียร์2ใช่ไหมเกียร์3คูเอาใหม่ ขึ้นมาเกียร์2เลย อะไรติดวะเนี่ย คู ตัวไหนช็อตด้วยเนี่ย ไฟขึ้นหมดทุกตัวเลยครับนี่ ไฟตัวนี้ไม่ขึ้น จะเปลี่ยนดีไหมเนี่ย สวิง สวิงทำงานครับ ปิด timer 2 3 4ทำงานหมด ปิด คู กลัวผิดพลาดครับ นี่ไฟติดก็กดอีกทีมันจะติดหมดเลยปุ๊บ นี่ขึ้นมาเกียร์3ก็ขึ้นมาเกียร์สูงเลยนี่ ต้องซ่อมดูนะครับว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้ แต่ปีสวิงใช้ได้นะครับสวิง มอเตอร์สวิงใช้ได้ หยุดไป ตรงนี้ timer 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงใช้ได้ ปิดไป โอ้ใช้ได้แล้ว speed ใช้กันมาเกียร์ 3 เลย เทอร์โบใช้ไม่ได้ เกียร์ 1 ใช้ได้ เกียร์ 2 ใช้ไม่ได้ เกียร์ 3 ใช้ได้ เทอร์โบใช้ไม่ได้ ปิด จบ ถอดปลั๊ก เดี๋ยวไฟจะแดก เดี๋ยวดูอีกทีสิ ลองปิดสิ นี่ลองซ่อมตัวนี้ดู ตัวนี้ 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 แถวๆนี้ ตัวตัดสวิตช์อยู่ตรงนี้ นี่ครับ เสียบปุ๊บ ทำงานเลยนะครับ ตัวนี้อย่าไปยุ่งมันนะครับ อันนี้มีไฟรั่วนะครับ มีไฟนะครับ นี่มีไฟนะครับ อันตรายนะครับ ตัวนี้ เรามาดูที่ขาไหนจะมีไฟ 152 โวลต์ ไฟทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวสิ ตัวไหนมีไฟวะ นี่ ตัวนี้ไม่มีไฟ ถอดออกก่อนครับ พอเราเสียบไฟปุ๊บมันมีออกไฟออกหมดเลย ที่เราลองถอดตัวนี้ออกดู มีไฟว่าถอดปลั๊กยังว่าถอดแล้ว อันตรายนะครับ โดนดูดไปทิ้งนะครับ เหมือนเมื่อกี้ครับ ไฟจะออกมาแล้วครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาหาดูว่าขาไหนมันรั่ว อันนี้ใส อันนี้ เฮ้ย เข้าใกล้กลัวครับ ผมก็กลัวครับ ขานี้ปุ๊บ ไฟไม่ออกนะครับ แสดงว่าตัวไตรแอกนี่ใช้ได้ ตัวที่สอง มีเดียม ตัวที่สามไฮ เนี่ยดูที่มิเตอร์นะตัวที่สี่ อ้าว นี่ครับเจอแล้วครับ ไฟรั่วออกมาแล้วนี่ขาที่สี่ ขาเทอร์โบ แต่ว่าฐานตัวไตรแอกตัวนี้เสีย ตัวอื่นไม่รั่วนะครับ ถ้ารั่วพวกไฟมันจะแดงขึ้นมาเลยครับ อ้าวเสร็จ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 รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ระวังกันที่ดีนะครับ โดนไฟดูดมันอันตรายเมื่อกี้โดนดูดไปทิ้งแล้ว พอไปแตะไอ้ตัวนี้ นี่ก็มันใช้ระบบสัมผัส ถอดครับถอด เดี๋ยวครับขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย วะเป็นไปได้เหรอ ไม่ขึ้นเลยครับ นี่ก็ไม่ขึ้น นี่ก็ไม่ขึ้น 2.0K 2.0K ใช่ว่าเสียครับ ซื้อมาเปลี่ยน ครับหลอด LED ครับ มันจะมีขา ตัด หรือขาบาก อยู่ขาใดขาหนึ่ง แสดงว่าขานั้นเป็นขาลบนะครับ มันจะมีรอยบากอยู่ มองไม่ค่อยเห็นนะลำบากครับ ขานั้นเป็นขาลบนะครับ เปลี่ยนหลอด LED 3 ตัว เสร็จประกอบงานครับ นี่ครับทีแรกเราเสียบ ไฟปุ๊บพอเสียบไฟปุ๊บตัวนี้ขึ้นตัวนี้แดงขึ้นตัวทุก พัดลมไม่นี่ทำงานนะครับแต่นี้เรามาดูครับดูเรามาเปิดดูระบบ ไฟติดนะครับ ครับ ใช้ได้นะครับครบสมบูรณ์ส่งงานได้ครับ ดูไฟติดทุกดวงไหมเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่ติดอีกตัวหนึ่ง โลโก้ไม่ติดอยู่ดวง ทุกตัวติดหมดครับโอเคจบ ชักปลั๊กแล้ว